กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ว่าอยู่ประเทศใดก็แล้วแต่นะพี่น้องเนาะ สบายดีหมดเด้อ <coughs> มื้อนี้พี่น้อง <coughs> ไปตากแดดหมดมื้อนะพี่น้อง ไปตากแดดหมดมื้อ ไปหาตกเบ็ดนะพี่น้อง <laughs> ไปหาตกเบ็ดตามคลองธรรมชาติของประเทศไทยนะพี่น้อง โอเคนะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าเรื่องประเทศไทยเฮ็ดให้คนลาวมีกินมีใช้นะพี่น้อง มีงานเฮ็ด มีเงินเดือนที่หลายกว่าอยู่ประเทศลาวนะพี่น้อง เฮ็ดให้วัยรุ่นลาวได้หลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยหลายนะพี่น้อง บ่ว่าจะบางคนเรียนจบปริญญาเอก ปริญญาหยังก็แล้วแต่นะพี่น้อง เรียนจบระดับปริญญาเนาะ ยังมาเฮ็ดงานที่ไทยเนาะ ก็เห็นเนาะ ในเขาลงในติ๊กต็อกนั้นเนาะพี่น้อง สมมุตินี้ข้อยก็สิมาเล่าเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ข้อยมาไทยแรกๆ นะพี่น้อง สิมาย้อนรอยนะพี่น้อง คือประเทศไทยนี่เฮ็ดให้คนลาวนี่หลุดพ้นจากความยากจนได้นะพี่น้อง ประมาณหนึ่งเนาะ ได้ประมาณหนึ่ง สำหรับคนที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยนะพี่น้อง ก็สิหลุดพ้นจากความยากจนได้อยู่เนาะพี่น้อง อย่างเช่นข้อยนี่เนาะ เมื่อก่อนเนาะ บ่มีไฮ่บ่มีนานะพี่น้อง ข้อยบ่มีไฮ่บ่มีนาเลยกับครอบครัวเนาะ แล้วข้อยก็มาเฮ็ดงานที่ประเทศไทยนะพี่น้อง มาเฮ็ดงานที่ประเทศไทย แล้วก็เงินข้อยแน่ แล้วก็เงินครอบครัวแน่เนาะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นขายงัวขายควาย ผสมกันไป แล้วก็ซื้อนาได้ทุ่งหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้หลายเนาะพี่น้อง ก็พอได้เฮ็ดเนาะพี่น้อง จากที่เฮาบ่มีเนาะพี่น้อง อย่างเช่นรถไถเดินตามเนาะพี่น้อง ข้อยก็หาเงินกับน้องชายเนาะ น้องชายหาเงินนำกัน แล้วก็ดาวน์ จนผ่อนจนหมดเนาะพี่น้อง ผ่อนกับน้องชายจนหมด จนหมด ก็เพราะประเทศไทยนะพี่น้อง เฮ็ดให้เฮามีทุกอย่างนะ บ่ว่าจะ ข้อยก็ซื้อรถ หลังจากที่เฮาบ่มีเนาะพี่น้อง <coughs> มอเตอร์ไซค์นะพี่น้อง มอเตอร์ไซค์เวฟ 100 เวฟ 100 ของไทยนะพี่น้อง เวฟ 100 ของไทยเนาะ ก็คืออยู่ลาวมันแพงนะพี่น้อง คือมีเวฟ 100 นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้อง ก็บ่อายหมู่บ่อายคู่แล้วเนาะ ก็พอขี่ไปใช้ได้เนาะพี่น้อง ก็คือดาวน์ถ้าจ่ายสดก็ 40,000 กว่านะพี่น้อง 47,000 บ่ 47,000 ถ้าผ่อนก็ประมาณ 50,000 ตกอยู่ 50,000 กว่านะพี่น้อง ข้อยผ่อนเนาะ ข้อยก็ได้แล้ว ตอนนี้ก็ผ่อนหมดแล้วนะพี่น้อง บ่ได้เป็นหนี้ บ่ได้เป็นสินอิหยังเนาะ ก็หาเงิน ตอนนี้อยาก ความฝันเนาะพี่น้อง ความฝันอยากได้ดินบ้าน แล้วก็หนองสระเอาไว้เลี้ยงปลา เป็นยามเฮาที่ขี้คร้านมาเฮ็ดงานอยู่ไทยนะพี่น้อง เฮาก็จะได้แบบเลี้ยงปลากินเนาะ ความคิดนั่นน่ะนะพี่น้อง แต่มันก็ยากนะพี่น้อง เพราะว่าดินตอนนี้ดินปลูกเฮือนนะพี่น้อง 10 คูณ 20 นี่เนาะพี่น้อง ก็เป็นแสนบาทเลยนะพี่น้อง ติดถนนนะ ไม่ได้ติดทางดำครับ บ่ติดทางดำก็บ่แพงนะ ประมาณ 5-6 หมื่นเนาะ แต่ข้อยอยากได้ติดทางดำมันสะดวกสบายนะพี่น้อง ติดทางปูมา ติดทางปูมะตอยนะพี่น้อง คือมันสิสูงกว่าทางแบบเข้าไปในบ้านหมู่บ้านอย่างนี้ ถ้าเข้าไปในหมู่บ้านมันก็บ่แพงนะพี่น้อง ถ้าติดทางดำก็ 10 คูณ 20 ปลูกบ้านได้พอดีเต็ม ก็หลักแสนบาทนะพี่น้อง เขาขายเป็นแสนบาทเลยเนาะ ก็มื้อนี้ก็สิมาเว้าแบบนี้เนาะพี่น้อง ก็คือคนลาวส่วนหลายหลายเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นวัยรุ่นเนาะพี่น้อง คือมาไทยเกือบหมดเนาะพี่น้อง อย่างเช่น อายุบางคนนะพี่น้อง อายุ 15 16 17 18 นี่ก็มาไทยแล้วพี่น้อง มาไทยแล้ว มาไทยอยู่นำอ้ายเอื้อยน้องหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้อง เฮ็ด อยู่ลาวก็ลำบากเนาะพี่น้อง อยู่ชนบทแฮ่งแต่เด็กน้อยนี่เนาะ ข้อยก็เคยผ่านจุดนี้มาก่อนเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะอิหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง เป็นเงินอิหยังเล็กๆน้อยๆก็หาช่วยครอบครัวเนาะพี่น้อง บางคนนี่แทบจะบ่ได้เรียนเลย เพราะว่าหาเฮ็ดช่วยครอบครัวเนาะพี่น้อง หาแบบพอได้ 1,000 กีบ 2,000 อิหยัง ขายแบบหญ้า ดอกหญ้าอิหยังนะพี่น้อง ดอกหญ้าที่มันขึ้นตอนสมัยข้อยยังน้อยนะ หาเก็บนะพี่น้อง เก็บขาย แต่ตอนนี้มาไทยแล้ว ส่วนหลายเขาสิใหญ่จักหน่อยนี่เขาก็สิมาไทย มาไทยหมดเนาะ บ่มีไผอยู่ลาวเลย วัยรุ่นนี่ส่วนน้อยที่จะอยู่ลาวนะพี่น้อง นอกจากว่าครอบครัวที่แบบมีอยู่มีกินแน่ แล้วก็เขาก็บ่อยากมาบางคนเนาะพี่น้อง แต่ส่วนหลายนี่สิมาไทยหมดเลยเนาะ มาเฮ็ด บางคนก็ก่อสร้าง บางผู้หญิงก็สิเป็นโรงงานหยิบผ้าบ่ จะเป็นงานบ้านบ่ เลี้ยงคนแก่บ่ แบบนี้เนาะพี่น้อง อยู่ประเทศไทยเนาะ ก็บางคนก็ได้เป็นหมื่นสองหมื่นพุ้นเด้ บางคนเลี้ยงคนสูงอายุเนาะพี่น้อง ก็สิได้หลายเนาะ เป็นผู้หญิงเลี้ยงผู้เฒ่าสูงอายุ ดูแลงานบงงานบ้านอิหยังเนาะ ก็สิมาเว้าแบบนี้เนาะพี่น้อง บ่มีหยังมาจ่มหลายเนาะ ประเทศไทยทำให้คนลาวหลุดพ้นจากความยากจน ถ้าตั้งใจมาเฮ็ดงานนะพี่น้อง บางคนก็มาเฮ็ดงานก็ใช้เงินไปวันๆ ก็บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงนะพี่น้อง บางคนเขาตั้งใจมาเฮ็ดงานเก็บเงินประหยัดออมเล็กๆน้อยๆนะพี่น้อง ก็ได้ บางคนเขาก็บ่ต้องการแบบหากินไปวันๆ แบบบางทีก็บางคนนะพี่น้อง เซ็นร้านค้าไว้ ออกมาจ่าย ต่อไปอีก เซ็นไปอีก ต่อหน้าจ่าย ไปวันนี้ วนเวียนไปวันนี้ มีเงินครอบครัวมาโทรมาก็เบิกกับลูกพี่ โอนเงินเมือบ้าน แล้วก็เป็นหนี้ เป็นหนี้แล้วก็ใช้หนี้ ใช้หนี้ เบิกใช้เองอีก เป็นหนี้ไปเรื่อยๆนะพี่น้อง สะสมไปเรื่อยๆ ส่วนหลายในสิเห็นแบบคนโสดนะพี่น้อง ใช้ชีวิตแบบว่า บ่ต้องการเก็บอิหยังนะพี่น้อง ใช้ไปวันๆ บ่มีครอบครัวแล้วก็สร้างกับครอบครัวบัดนี้ บางคนก็สร้างกับครอบครัวก็นู่นนี่นั่นเยอะแยะภาระบัดนี้ บ่มีเงินเก็บอีก ถึกชะละ บางคนก็มีนะพี่น้อง เขาตั้งใจเก็บไปเลย ก็มีเนาะ มันมีสองด้านมันนะพี่น้อง ก็สิมาจ่มส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ จ่มไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง คิดหยังออกก็เว้าให้พี่น้องฟังว่า มีเงินเดือนสูงเนาะ อย่างต่ำก็ 7-8 พันก็กินอยู่กับเถ้าแก่แบบนี้เนาะ ก็ยังสูงกว่าอยู่ประเทศลาวที่ว่า บาง สูงสุดอยู่ประเทศลาวประมาณ 2 ล้าน 3 ล้านนะพี่น้อง มันก็เลยสูงกว่า มันก็เลยเฮ็ดให้วัยรุ่นลาวนี่มาไทย หลั่งไหลมาไทยเนาะพี่น้อง ยิ่งแต่ช่วงนี้เงินกีบอ่อน ค่าครองชีพอิหยัง ค่าเครื่องค่าของอิหยังแพงขึ้นหมดนะพี่น้อง บ่ว่าไข่เป็ดไข่ไก่ มาม่งมาม่านะพี่น้อง นำเข้าจากประเทศไทย แพงหมด ขนาดว่านำเข้าจากประเทศไทยเขาก็ยังคิดราคาขึ้นคือกันนะพี่น้อง อย่างเช่นไข่ไก่เนาะ ไข่ไก่จริงๆ มันก็ในประเทศลาวเป็นของคนลาวมันก็มีแม่นบ่พี่น้อง แต่อันนี้ก็ยังขึ้นหมดนะพี่น้อง เขาก็ต้องปรับขึ้นตามเงินนะพี่น้องเนาะ ก็เข้าใจอยู่ <coughs> มันก็ยากนะพี่น้อง ที่อยากจะขายราคาเดิม เพราะว่าทุกคนก็ต้องเอาราคาสูงไว้ก่อนนะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นข้าวสงข้าวสารนะพี่น้อง ข้าวสารก็กระสอบหนึ่งก็ สมัยก่อนนี่กระสอบหนึ่ง 250,000 เดี๋ยวนี้กระสอบหนึ่ง 5 6 7 แสนนะพี่น้อง 700,000 กีบ 1,000 กว่าบาท <laughs> ราคาโคตรแพง คนยากจนเนี่ยก็ โอ้ ลำบากนะพี่น้อง ใคแต่ว่าคันอยู่บ้านนอกก็ใคแต่ว่าบ่ได้เช่าเฮือนหยัง นอนตามเถียงไร่เถียงนา บางคนก็นอนเฮือนม้งเฮือนไม้นะพี่น้อง แต่ก็ยังเสีย บางบ้านก็มีไฟฟงไฟฟ้าก็ต้องเสียค่าไฟ แต่น้ำนี่พี่น้องเขาสิไปตักเอาเนาะ บ่ค่อยเสียนะพี่น้อง บางคนก็เจาะเอาไดเองเลยนะพี่น้อง ต่อไฟฟ้าแล้วก็เจาะน้ำบาดาล แล้วก็ใส่ได แล้วก็มันสิหมุนขึ้นเองมันเนาะพี่น้อง ส่วนหลายเนาะ ส่วนหลายแถวบ้านนอกเนี่ยเขาจะเฮ็ดแบบนั้นนะพี่น้อง แต่ในเมืองเนี่ยอาจจะเสียค่าน้ำประปงน้ำประปาหยังบ่ ก็บ่ฮู้นะพี่น้อง ก็อาจจะเสียในเมืองเนาะ แต่คนบ้านนอกเขาเจาะ ก็คือไดไผไดมันเลยเนาะพี่น้อง ไดขึ้นเฮือนตัวเองเลย คือเฮือนแม่เฒ่าข้อยนี่ก็ไดขึ้นใส่กระพุ้ย ถังยางดำๆ ที่คนไทยเขาใส่ขยะนะพี่น้อง แต่คนลาวเขาจะเอาไปใส่ไว้เก็บน้ำกงน้ำกินนะพี่น้อง เก็บน้ำกิน เก็บไว้น้ำไว้ใช้ไว้อาบนะพี่น้อง ก็สิมาเว้าแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ จ่มให้สู่ฟังแบบนี้เนาะ บางคนก็จักมันเว้าอีสังบ่ฮู้เรื่อง <laughs> ก็ว่ากันไปนะพี่น้อง ก็ข้อยก็ยอมรับว่าข้อยเว้าบ่ค่อยฮู้เรื่องปานใดนะพี่น้อง บางเรื่องก็เว้าแบบสิ่งที่ง่ายๆ ก็เว้าว่าทุกคนกับพี่น้องก็ฟังยากเนาะพี่น้อง แต่ข้อยคิดว่าข้อยหั้นเว้าออกมาแบบถูกแล้ว แต่ข้อยไปฟังอีก บางทีข้อยก็ เออว่ะ แบบเว้าแบบนี้มันก็ฟังยากเนาะพี่น้อง มันก็ฟังบ่ฮู้เรื่องอีหลี ก็ยอมรับนะพี่น้อง ก็มีบางคนเขาก็เข้าใจนะพี่น้อง บ่มีไผเก่งมาแต่เกิดดอก เฮ็ดมันก็ติดๆ ขัดๆ เป็นเรื่องธรรมดา ก็ขอบอกขอบใจหลายๆ นะพี่น้อง ที่เข้าใจกันเนาะ ข้อยก็เกิดมาข้อยก็บ่ได้คิดบ่ได้ฝันว่าข้อยสิเป็นยูทูบเบอร์เนาะ แต่ข้อยก็ใหญ่มาก็เห็นคนเฮ็ดหลายคนนะพี่น้อง ก็เลยอยากลองเฮ็ดเบิ่งบ่นะพี่น้อง เผื่อมันอนาคตมันอาจจะสร้างรายได้ให้เฮาบ่ หรือจั่งใดเฮาก็บ่ฮู้นะพี่น้อง ในอนาคตเนาะ เฮาก็ยังบ่ฮู้ แต่ตอนนี้เฮามีโอกาสที่จะได้เฮ็ดมันเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องลองเฮ็ดมัน เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดให้สุดไปเลยนะพี่น้อง บ่ว่าในอนาคตมันสิเป็นจั่งใดก็ช่างมันเนาะ เฮาเฮ็ดหน้าที่ตอนนี้ให้ดีก่อนเนาะ ก็กราบขอบอกขอบใจเนาะ พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะพี่น้อง บ่ว่าอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง กราบขอบอกขอบใจอีหลีเนาะพี่น้องที่มาเบิ่ง ถึงมันสิเล็กๆ น้อยๆ ก็อย่ามันนะพี่น้อง เริ่มจากน้อย อนาคตมันอาจจะหลายก็เป็นไปได้นะพี่น้องเนาะ ก็ขอบอกขอบใจอีหลีเนาะ ก็สิจบคลิปส่ำนี้เลยนะพี่น้องเนาะ โอเคนะพี่น้อง ขอตัวไปหลับไปนอนก่อน มื้อนี้ก็มันแสบหมดแข้งขาคอนะพี่น้อง คือใส่เสื้อแขนสั้นไปหาตกเบ็ดตากแดด แต่ 8 โมงเช้าจนเที่ยงนะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิไปมื้อหน้า ข้อยสิถ่ายบ่อนตกเบ็ดให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ว่าตกเบ็ดแบบใด ใส่เหยื่อแบบใดนะพี่น้องเนาะ โอเคนะพี่น้อง ส่ำนี้แหละเนาะ เดี๋ยววันอาทิตย์หน้าสิไปถ่ายคลิปให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ โอเค สบายดี สวัสดีพี่น้อง